กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับ ช่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำกอง เปิดภาพมากะสิมืดๆแน่พี่น้องเพราะว่า แต่เช้านะ ตะเวนกำลังสิขึ้นพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้พา พี่น้องมาเลาะ ชมบรรยากาศ กลางสวนพี่น้อง เพราะว่าตื่นแต่เช้ามาต้อง ได้เลาะสวน เพราะว่าเราอยากรู้ว่าสภาพ อ่า ของสวนเป็นจั่งใดเนาะแต่ละเช้าเราต้องเลาะเบิ่งเพราะว่าโซนนี้เป็น เป็นนาหมากไม้นะ พี่น้อง ก็เลย พาพี่น้องเลาะเบิ่ง ตามโซนนี้แหละ ภาพมันก็สิมืดๆนำแน่เนาะ ก่อนสิรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำกองให้คลิปต่อไปพี่น้อง เราก็ได้มาเลาะกลางโซนนี้แล้วเบิ่งสถานการณ์หรือว่าเบิ่งสภาพการ เปิดภาพมาก็แต่เช้าๆอู้เลยตะเวนยังบ่ทันขึ้นซ้ำ ยังมืดๆอยู่จักหน่อยเนาะ ตะเวนยังบ่ได้ขึ้นเลยพี่น้อง ภาพยังมืดๆอยู่ ไป เลาะชม บรรยากาศ กลางสวนนำกันพี่น้อง ชมเที่ยวสวนทุเรียนยามเช้าเนาะ นี่ หญ้าเราก็ตัดไปที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่เรามาเลาะ เก็บแบบนี้แหละนี่ พี่น้อง นี่ เมื่อเห็นมะมันหล่นมันหยังเราก็ต้อง <coughs> เก็บไปทิ้ม เก็บไปทิ้มพี่น้อง เราต้องเก็บไปทิ้มพุ่นละ แคมปลา แต่ละเช้าเราต้อง ได้เลาะสวนเสียก่อน เพราะว่าเพื่อบางทีสายๆเนาะ จะได้ไปซอยเวโม บางทีว่าโมก็ ตัดทุเรียนนะ ก็เลยได้ไปซอย ถ้ามือใด บ่ได้ซอยเขาแล้วก็ พักผ่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาเลาะเที่ยวชมสวน อืม แต่ฝั่งนี้ยังมัน สิเป็น ยังเป็นหางแย้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่า มันสิติดบ่ โอ้ตะเวนกำลังขึ้น ยังมืดๆอยู่ แถวนี้เป็นหางแย้อยู่ บ่ฮู้ว่ามันสิ เหลือส่ำใดนี่ แต่ฝนตกโอ้ย เกือบอาทิตย์แล้วนี่ฝนตกนี่ ก็คือว่าละพี่น้อง อันภาคใต้เนาะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โอ้โสงนี้ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเข้าไปเริ่มแล้วเข้าหน้าฝนแล้วบัดนี้ มันกงกันข้ามกับบ้านเฮาได้ อยู่บ้านเฮาผัด เดือนสิบเอ็ดสิบสองเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวผัด มันเป็นยามแล้งบัด แต่อยู่พีมันเป็นยามฝนพี่น้อง โอ้ หญ้าเฮาก็หา ก็หาตัดแล้วไป บ่ทันฮอดสี่ห้ามื้อซ้ำ ตอนนี้ก็หาต่อตาพี่น้อง หางแย้นี่สิได้กินอยู่บ่ คือเศร้าแท้นี่ โอ้ นี่เลาะโซนพี่น้อง เลาะเบิ่งสภาพการ ยันว่ามีแบบ ฝนตกหลาย มะที่มันงอมันคดล่ะล่นนะพี่น้อง ถ้ามันงามๆแบบนี้มันก็บ่ล่นเนาะถ้ามันงามๆแบบนี้นี่ เนาะ อืม พอมากมันเปียกพี่น้องโอ้เทิงๆพวก เราต้องได้เลาะเบิ่งแต่ละเสา ยังอีแปลงนึงพี่น้องเอ้ย หอยจะหอยหยัง นี่คือหอยหอมบ้านเฮาแต่บ่แม่น ส่งนี้ป้าโถ ฝนตก ฝนตกหนักเกือบทุกวัน หน่วยพอดีงาม ประมาณสองโลกว่า โอ้ทั้งเทิงปะกะ เลาะชมบรรยากาศ เลาะชมบรรยากาศกลางสวนแต่เช้าๆเลย ลักษณะคือเฮาอั่น อยู่บ้านเฮานะ คือยามเฮาเฮ็ดนานะต้องได้เลาะเบิ่งแต่ละเสาเพราะว่า มันมีน้ำโหบ่หรือว่า คันนาคาดเป็นหยังเราต้องได้อัดเนาะอันนี้ก็คือเดี๋ยว เราต้อง เลาะเบิ่งว่า <coughs> เวลา มีมากงอมากหยังมันหล่นลงมาเฮาก็ หรือว่า ดอกมันหล่นบ่มีหยังก็โทรรายงานเพิ่นหั้นนะ โทรรายงานเฒ่าแก่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศซุ่มเย็นครับ ฝนตกใส่ นี่ เห็นมะหล่นแล้วข้างหน้านะพี่น้อง นี่สิหล่นนะนี่ ต้องได้เก็บไปทิ้ม เก็บไปทิ้มก่อนเพราะกลางโซนก็มีแต่น้ำพา ฝนละฝนตกแห้ง ตกหนักอีหลีหรอ โอ้ ไปเลาะนำกันเลยเลยพี่น้อง นี่ต้นนี้โอ้หมากกำลังงาม นี่เอา ภาพมันก็สีมันมืดนะพี่น้องเพราะว่ามัน ยังเสาเนาะ มันอยู่โหมทะเลเนี่ยฮะนะ บางต้นเขาก็ตัดเบิดละ คือต้นนี้ก็ อ่ะนี่คือต้นนี้ แล้วกับต้นนั้น เราได้ตัดเบิดแหละพี่น้อง ต้นนี้ก็ตัดหมดแล้วเนาะ เหลือแต่งา ยอดกำลังมา ต้นที่ตัดแล้ว นี่ต้นนี้ก็ ยังมีหมากอยู่สลานอยู่ น้อง หมากเต็มอยู่เลย มาพาพี่น้องไปไกลๆเนี่ย นี่ อืม ไป หาเบื้องต้นต่อไป โอ้ทางนั้นปลอดภัยพี่น้องบ่เป็นหยัง นี่มีต้นนี้ก็ โอ้หมากงาม ราวไว้เรียบร้อย นี่ โอ้ นี่ก็จะเป็น บ้านเฒ่าแก่ทางนายเนาะ โอ้ตะเวนกำลังขึ้น นี่ เจอปัญหาแล้ว เป็นโรคพี่น้อง ท็อปเซรา นี่ก็หมากปลายปานใด โอ้ วิวงาม ตะเวน กำลังต่อปลายไม้ยางพี่น้อง นี่ทางนี้กำลังขึ้น อ๋อต่อสุดยอด อากาศตอนเช้าสดชื่นครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำกองให้คลิปต่อไปพี่น้อง โอเค บ๊ายบายพี่น้อง